มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิงบรรยากาศหลังจากการทำการแสดงตลกในช่วงคอนเสิร์ตของส้มโอโลเดียวไปแล้วพี่น้อง อ่ะแล้วเราเราก็มาเช็ดหน้าเพื่อจะแต่งหน้าในอีกรูปแบบหนึ่งของการแสดงนะคะพี่น้อง แต่งอ่าแต่งก่อนหน้านี้ก็คือเขาเอิ้นว่าแต่งหน้าผีหรือแต่งหน้าตลก แล้วเราก็จะมาแต่งหน้าสวยที่อาจจะสวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะพี่น้อง <laughs> เอออ่ะมาเบิ่งกันขั้นตอนการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละมื้อของการทำงานของหนูนะคะคืนนี้ อ่ะเราก็เช็ดหน้ากันไปเรื่อยๆค่ะ ทำความสะอาดกันไปเรื่อยๆตรงนั้นตรงนี้ที่มันเปื้อะเลอะเลื่อนเปื้อนไปนั่นละเนาะ เอาหานั่นหานี่มา มาเติมมาแต่งค่ะพี่น้อง อ่าตามความเข้าใจนะคะคืนนี้เอาลงรองพื้นขั้นตอนแรกก็รองพื้นให้หน้ามันนวลสว่างขึ้นมา รองพื้นแล้วแล้วงวกซ้ายงวกขวาหาแป้งตลับน้อยขึ้นมาตบค่ะตบนั่นตบนี่ตบไปโลดตบให้มันแน่นให้มันอย่าหยืออาจสิแต่งแล้วแบบขึ้นฮ้านไปอาจสิหยือก็ซ่างมันเพราะว่าเหงื่อเรามันหลายเนาะพี่น้องตบไปตบมารู้สึกว่ามันเนียนแล้วเราก็ลงมาลง เอ่อไฮไลท์กันนะคะ มาลงไฮไลท์กันแล้วแล้วอ่าลงไฮไลท์กันแล้วแล้วเราก็มาเสริมสันดังกันนะคะเพราะเป็นคนจมูกนิดหน่อย เอาลงไปเรื่อยๆลงจมูกนิดนึงแล้วก็มาลงเปลือกตากันนะคะ อ่าบล็อกตาบล็อกตรงนั้นตรงนี้ทาตรงนั้นตรงนี้ที่คิดว่าเฮาเฮ็ดแล้วเฮามันงามเฮาก็เฮ็ดไป เออแต่บางเทื่อผู้อื่นอาจสิเบิ่งว่าบ่งามก็ตามแต่เฮาก็คิดว่าเฮางามอ่ะแล้วเราก็มา ทาแก้ม เออมาทาแก้มที่มันเป็น แบ๊วๆนะคะทาแล้วก็มาส่องเบิ่งเช็ครายละเอียดมากรีดตากันเลยนะคะทีนี้ เออการแต่งหน้าของส้มโอมื้อหนึ่งมันก็บ่ยากดอกพี่น้อง เป็นคนที่ อ่าค่อนข้างจะมักง่ายในการแต่งหน้าเติบนะคะ เออ กรีดนั่นกรีดนี่แล้วเราก็ส่องซ้ายส่องขวาเติมนั่นเติมนี้ ตรงนั้นพอไปตรงนี้แดงไปตรงนี้แดงบ่แดงแล้วเราก็มาเติมคิ้วกันเลยนะคะ เออเติมคิ้วกันไปแล้วแล้วโอ้เติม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 เป็นคนที่เขียนคิ้วไม่เก่งนะคะแต่ว่ากะกะพอได้อยู่ เออแล้วเราก็มามัสคาร่าปัดคิ้วกันเลยนะคะบัดที่นี่ อ่ะยาวไปนะคะยาวไปเรื่อยๆทั้งทั้งไอนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ อัดไว้นานแล้วแหละ อัดไว้นานแล้วเราก็เพิ่งมีโอกาสที่มาบรรยายมาพาก สู่พี่สู่น้องฟังนะคะพี่น้อง อ่ะพี่น้องถ้าเกิดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์อยากเห็นบรรยากาศ การทำงานของหมอลำหรือของส้มโอแต่ละมื้อในส่วนใดว่าอาบน้ำจังใดกินข้าวจังใดอยู่จังใดนอนจังใดจังซี่เม่นมาอยากเห็นมุมใดส่วนใดของชีวิตประจำวันของส้มโอเนาะพี่น้องอะ เว้าได้บ่โดน อ่า แต่งได้บ่โดนเสร็จแล้วค่ะ ส่องซ้ายส่องขวาลืมหยังบ่ อ้อ ลืมติดขนตา เราก็เลยมาเติมขนตากันเลยนะคะ พู้นล่ะ ขนตาเพิ่น เออ ขนตาเราก็ใช้สองสามมือเราก็เอาทิ่ม นี่เราก็เลยมาแกะกล่องใหม่กันเลยนะคะวันนี้ เรามาติดขนตาเพื่อจะให้มันฉ่ำวาว อ่า ติดไปติดไปเรื่อยๆนะคะ ติดทางซ้ายทางขวาทางขวาทางซ้ายเช็คความเรียบร้อยนะคะ พี่น้อง อยากเห็นมุมใดส่วนใดกะเมนมาเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนที่กดติดตามที่กด